ร้านใจอุ้มมุกกระโดดน้ำค่ะ
ไม่เอา
ได้สิเอาเปล่า
จะโดนถีบ
เอาเปล่า
จะโดนถีบ
เอาไหมร้านใจเอา ร้านเอาแลกกับร้านใจเอาเนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยปุ๊บอุ้มมุกลงน้ำเลย
เอาดิ ปิดไลฟ์ทันทีเอาอะไร
เอาอะไร
เอาอะไร
เอาอะไรทุกคนจะเอาอะไรครับจะเอาอะไรครับฮะเอาอะไร เก้าแสนกว่าแล้ว
ก็แค่กดปิดไลฟ์แค่นั้น
ก็เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูครับร้านใจปุ๊บอุ้มมุกลงน้ำ
ตั้งแต่นี้จะไม่เจอหนูกับเข้มอีก
ก็ไปขู่เขาซะแล้ว <laughs> ไปทางขู่ซะแล้ว
เดี๋ยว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 ที่อุ้มหนิงลงน้ำไปยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เขาอุ้มหนูลงน้ำไม่ด้วยหนูโดดลงเอง
เข็ดเรื่องอะไรครับ
เอาน้ำหน่อยดิ
ฮะ
น้ำมุก
น้ำหนู
<laughs> พี่จะกินเหรอ
ไม่มันมีขวดที่ยังไม่เปิดค่ะ
เปิดแล้ว
พี่พี่ฉามันมีขวดที่ยังไม่เปิดอยู่
เอาไปสับกินน้ำหนูได้ไหมล่ะ
พี่ ถ้าพี่ฉาไม่รังเกียจพี่ฉาจะกินน้ำหนูเอา
พี่ไม่รังเกียจอะไรเลย
เดี๋ยวหนูไปเอาขวดใหม่มาให้
เอาเอาของหนูให้
พี่กินน้ำมุกเหรอ อ๋อ
ที่อยู่เฉยเดี๋ยวเอาขวดใหม่มาให้
พี่เมา ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้
เอาขวดใหม่ไหม
อุ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับตรวจสอบยืนยันเพื่อดำเนินการต่อตรวจสอบไปเลยเอาอะไร
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
เขาส่งอะไร
เดี๋ยวซีโซกดเลยมันไว้ใจได้เปล่าเข้ม
มันไว้ใจได้ปะเนี่ย
ไม่รู้เอากดทิ้งไว้เอาคืออะไร
เอา
จะสิ้นสุดในสี่สิบแปดมันให้ทำเพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะสิ้นสุดอะ
โอนเงินออก จากบัญชี
เราตรวจสอบว่ามีการเคลื่อนที่เอา
เขาจะบอกเรา
อ๋อพูดว่าเมาเมื่อกี้
อ้าวขอโทษ
อ๋อ
เหรอ
พี่ดื่มเยอะไปนิดนึง
พอแล้วไม่ต้องพูดเรื่องนี้เดี๋ยวโดน
<laughs> อ้าว หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม แล้ว ปะ
ทืบนะ
นี่กระทืบเลยเป็นไงเราของเจง ของเจงของเจง
คุยยังอ่ะ
คนดูเจ็ดพันเอ้าเจ็ดพันแล้วมุก ยังไงจ๊ะน้ำไหมหรือเอาอะไรยังไง
หมื่นหนึ่ง
มือนี่นี่ไง
น้ำไหมน้ำอะไร
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
โดดน้ำไง
แม่มาแล้ว
ไม่โดนเข้มโดนคนเดียวดิ
คุณเจมาแล้ว
ไปไปดื่มน้ำเลย
เดี๋ยวน้ำไหมพี่เล่นน้ำไหมน้ำน้ำ
พี่
อ่า
เล่นน้ำเล่นน้ำ
พี่พี่หนูให้พี่พักสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยตื่นมามาคุยกัน
พี่เอ็มแม่มาแล้ว
มุกขี่หลังเข้มค่ะ เข้มขี่หลังพี่มุกได้ไหม
หลังเขา
ได้ไหม
พี่เข้มดูหน้าแม่
ถ้าเอาถ้าถ้าถึงเท่าไหร่แม่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า
เข้มจะขี่หลังให้พี่มุกอ่ะ
มา
เข้มจะขี่หลังฉันเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ครับ ยังไงครับ
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวดูหนิงมุกดานิลินถีบเข้มตกน้ำ
ถีบเข้มตกน้ำ
โอมาไป
โอ้
Please guys
โอ้ เปิดไฟสระไว้เลย
โอ้
เปิดแล้ว
เปิดยังไงคะเปิดไม่เป็น
ไปสระไว้เลย
เอาเอาไหมเอาเอาไหมเอาไหม
ไม่ก่อนไม่ก่อน
เอาไหมเอาขอบคุณคุณคุณอ๋อนะครับ
เขาส่งหมามาให้เลยอ่ะ
เออเขาส่งมาไหม
ไอ้ลูกหมาเอ้ย
หนูขอโทษแม่ใช่ไหมอะ
ฮะ
ไม่เจ็บไอ้ลูกหมาเอ้ย
อาจจะถึงแปดพันแล้วถ้าถึงหมื่นนะครับถ้าถึงหมื่นนะฮะ เราจะปิดไลฟ์อ๋อไม่ใช่เอาถ้าเอาถ้าถึงหมื่นผมยอม
อยากเห็นหวาน
ผมยอมผมยอม แต่หลังจากนั้นไม่รู้นะ
โถเลยได้ตามพี่มาทำไมดูพี่พี่ไหนมาก่อน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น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  ไม่เล่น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 น้ำวันนี้วันนี้วันนี้งดการเล่นน้ำ
เอา ถ้าหมื่นคนให้ถีบตกน้ำเอา
ไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่เล่นน้ำมุกอยากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวลงไปมันลากพวกเราลงด้วย
ไม่มีอะไรซีเรียส
แปดแล้วครับแปดแล้ว
ไม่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 เล่นแล้วเดี๋ยวลากพวกเราลงด้วย
ไม่เล่นอะไรขึ้นแล้วนี่ ไง
no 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 ไม่เอาสระว่ายน้ำเพิ่งล้างมา
นี่ไงขึ้นแล้ว นี่แปดจุดหนึ่งแล้ว
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เดี๋ยวจริง
แปดจุดหนึ่งแล้ว
สระว่ายน้ำเพิ่งล้างมา
ปะเนี่ย
จริง
ไม่เราเราไม่ถีบเราไม่ถีบ
ก็เอาโหพูดไม่เป็นคำพูดเดี๋ยว TikTok ก็แบนอีก
โหสื่อสัจจะขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ช่วยอยู่
จะ ฮะ
นี่ช่วยอยู่
ผมก็ช่วยนี่ไงก็จะได้ถึงหมื่นไงคนก็จะได้ดูคนถึงหมื่นไง
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามาถึงแบบ
ไม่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 เพราะเดี๋ยวถ้าเข้มลงไปเดี๋ยวพวกเราเละเทะหมด
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยนิดหน่อยนะ
คบไม่ได้คบไม่ได้
ไม่เอาน้องเข้มน้องมุกเดทหนึ่งวัน
หนึ่งหมื่นไปเดทเอาหนึ่งหมื่นไปเดทเอา
เสียงว่ะ
อย่างวะหาคิวทำงานให้ได้ก่อนเถอะจะไปเดท
เอาแปดพันสองแปดพันสองนะฮะยังไงฮะ
หา หาคิวทำงานให้ได้ก่อนเถอะ
เป่ายิงฉุบพอเอากลัวหนาวโอ้โห กลัวหนาว
ไม่ใช่กลัวหนาวขี้เกียจเสียเงินค่าล้างสระ กางเกงไม่ซักมากี่วันแล้ว
ฮะ
จะลงไปอ่ะ
โอ้ย กลางกลางเดือนเที่ยงกลับมา
เข้มจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดู
ไปอังกฤษ
ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่
ไปทำ
กลับมาน่าจะสิบเอ็ดสิบเอาสิบสองไหม
เนี่ยหนิงหนิงเข้มเข้มมันอยากไปอังกฤษนะ
อยากไปนะคะ แต่ประเทศไทยต้องซ้อมมาก่อน
ไปอังกฤษเหรอ
ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ไปนะ
หนูจะไปอังกฤษวันวันที่
พี่เข้มไปอังกฤษด้วยกันปะ
หนิงไปอังกฤษกลางปีไปไหมล่ะ
พี่อยากไปสวิต
อยากไปสวิตเหมือนกัน
ก็เนี่ยจะไปกลางปีไปไหมล่ะ
สวิตสวิตก็น่าไปนะไปไหม
อยากไปสวิต
ได้ไป สิ
Can we
เด็กไปสวิตไหม
Swiss มันมี Ariana Grande perfume มาแล้วหนูอยากได้ completing my wish list
วันนี้เท่าไหร่เข้ม
สวิตเลยเหรอ้
ไม่ถึงแล ว
สิบสิบสองครับ
สิบสองเดือนไหนลูก
เดือนเดี๋ยวเข้มลองถามก่อนว่าสิบสองเดือนนี้ว่างไหม
ไปไหมสวิตไปไหม
เดี๋ยวทุกคน
ต้องปิดไลฟ์ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะเราคุยกันนี้ก่อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หอมแก้ม
สิบห้าได้ไหม
สองล้านใจนะ
สิบห้าไปสวิตเหรอ
ไม่ใช่สิบห้าไปหาพระอาจารย์ไงได้ไหม
เข้มถ่าย
แป๊บนึงนะทุกคน
หนึ่งหมื่นหอมแก้ม
สิบห้าหนูเล่นบาสแม่ต้องไปดู
อืมน่ารู้
ฮะ
หอมแก้มพี่ฉะ
ผม
เออ
ใช่
ไปแล้วปิดไลฟ์คุยงานกันดีกว่า
เอาไปไปไปคุยงาน
อ่าโอเค
ทำงานทำงานทำงานเร็ว
คุยงานปิดไลฟ์
บายบายนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะขอสองคนนี้ไปคุยงานก่อนไม่งั้นคุณจะไม่ได้เห็นงานดีๆช่วงสงกรานต์
เดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรดีๆนะอันนี้ปุ๋ยกับพี่ฉา
เออนะขออนุญาตนะเพราะว่าปณิตานั่งรอสองคนนี้เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวเห็น
อืม
ทำงานนะคะ
ครับ
นะจะให้ดูกลางไลฟ์ไหม
เออก็
อีกห้าปีเห็นงานดีๆ
โอ้โห
ไก่ไป
ให้ดูไหมสามตัวเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราแยกย้ายนะแยกย้าย
สามตัวหนูเกี่ยวเหรอ
เออทั้งหมดเนี่ยเล่นกันอยู่
แยกย้าย
อ้าว
เนี่ย
แล้วเจอกันนะครับ
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เราเราแยกย้ายไปคุยงาน สัมพันธ์หาพอไหมมีเงินใช้ไหม
ไปเถอะเดี๋ยวจะโดนที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์มานะคะ
โอ้เป็ดปะเป็ดเป็ดเป็ด
ขอหมาหนึ่งตัว
ขอมาหนึ่งตัวให้พี่หนิงเร็วขอมาหนึ่งตัวให้พี่หนิง
มา ขอหมาหนึ่งตัวหัวล้านเลยนะเราเนี่ย
ไม่ไรหัวเข้มแตก
โอเคปิดปิดปิด
หัวแตก
แตกครับ
ปิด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 
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
Bye guys.
บาย